สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอล ลาลีกา สเปนคู่ระหว่าง อลาเบสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมมายอร์ก้า เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอลาเบสเป็นฝ่ายต่อราคาที่หนึ่งลูกลบสิบครับ จะลงเตะกันที่สนามเมนดี้ซาโลซาเวลาตีสามตรงของค่ำคืนนี้ อลาเบสเจ้าบ้านนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานอูโก้โนโบอาครับแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนด้านการจัดทัพในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ครับแดนกลางมีแกนหลักที่อันเดคูเอเบล่าคอนโกลิดี้แล้วก็โคนคอดาดนะครับโดยมีโทนี่มาติเนสเป็นกองหน้าตัวเป้าครับ ส่วนทีมเยือนมายอร์ก้าไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับจะสู้ด้วยระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูโดมินิกกรีฟลงเฝ้าเสาแผงแบ็กโฟร์มีปาโบ มัฟเฟโอ อันโตนิโอ ลาจิโอ มาตินวาเยนฮออันโมฮิก้าลงยืนด้วยกันครับกองกลางมีโรเบิร์ต นาบาโล มานู มอลาเนส โอมา มาสคาเลล เซกี้ ดาเดนะครับช่วยกันปั้นเกมให้กับเวดัตมูลิกี้ อับดอนปลาสสองกองหน้าคอยจบสกอร์ครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ ถ้าวัดกันปอนต่อปอนชื่อชั้นถือว่าไม่ได้หนีกันเลยครับเรียกได้ว่ามีความสูสีกันมากๆแต่ผลงานค่อนข้างสวนทางกันครับ อลาเบสเพิ่งชนะในนัดล่าสุดหลังแพ้มาหลายนัดติดต่อกัน ส่วนทางมายอร์ก้าฟอร์มดีมากๆครับ แพ้ยาก เก็บแต้มได้รัวๆมองว่าเกมนี้ดูมั่นใจกว่า ระบบดีกว่า บุกไปเยือนน่าจะมีแต้มกลับออกมาแน่นอนครับ เกมนี้เทใจให้บอลลองมายอร์ก้าจะบุกมาคว้าสามแต้ม เห็นโคเลือกเชียร์มายอร์ก้าเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องทีเด็ดคลับของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ